สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามหาคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ คนไหนที่อ้วนนะคะ ต้นแขนต้นขาใหญ่นะ แนะนำเลยนะวีเลน่าช่วยได้นะคะ เซตนี้นะคะ กินแล้วลดนะคะ เซตนี้ลดนะคะสองกิโลหาสี่กิโลเลยนะคะ บอกเลยนะคะวีเลน่านะคะ ช่วยลดต้นแขนต้นขา ลดหน้าท้องนะคะ คนไหนที่เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะ แม่ค้าแนะนำเลยค่ะวีเลน่าช่วยได้นะคะ กินแล้วปลอดภัยนะคะ ลดไวลดจริงนะคะ กินแล้วนะคะ ลดแล้วไม่กลับมาโยโย่แน่นอนนะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่วยคุมหิวอิ่มนานนะคะ ช่วยลดอาการกินจุกกินจิกนะคะ อย่างแม่ค้านะคะ เป็นคุณแม่หลังคลอดสามเดือนนะคะ กินไปสองกล่องลดไปหกกิโลนะคะ คนไหนหุ่นพังนะคะ กินวีเลน่าแล้วหุ่นกลับมาปังแน่นอนค่ะ สนใจนะคะ จิ้มหน้าโปรไฟล์นะคะ โทรหรือว่าทักไลน์ได้เลยนะคะ มาสวยๆด้วยกันนะคะ